สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม DUMMY RETURN ครับ
พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบหลักธรรมคำสอนเหมือนเรือที่พาข้ามทะเลทุกข์ไปสู่นิพพาน โดยสอนให้ไม่ยึดติดในธรรมะที่สอนเปรียบเทียบได้กับเรือ เพราะเมื่อไปถึงฝั่งนิพพานแล้วก็ต้องละทิ้งเรือนั้นเสียเช่นกัน การเปรียบเทียบกับเรือ ธรรมะคือเรือ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนนั้นเปรียบเสมือนเรือที่ใช้เดินทาง เป้าหมายคือฝั่งนิพพาน จุดหมายปลายทางคือการหลุดพ้นจากกองทุกข์ ซึ่งคือนิพพาน การไม่ยึดติด เมื่อข้ามฝั่งไปถึงแล้วก็ต้องทิ้งเรือไป เปรียบเหมือนกับการไม่ยึดติดในธรรมะ แม้ธรรมะจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น หัวใจพุทธศาสนา แนวคิดเรื่องการไม่ยึดติดนี้คือหัวใจสำคัญของพุทธศาสนา สรุป การเปรียบเทียบเรือนี้สอนให้เข้าใจว่า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนนั้น มีไว้เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยให้พ้นทุกข์เท่านั้น ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องยึดมั่นถือมั่นตลอดไป เมื่อบรรลุเป้าหมายแล้วก็ต้องละทิ้งสิ่งเหล่านั้นไป เช่นเดียวกับการทิ้งเรือเมื่อไปถึงฝั่ง